กล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย รายการที่เปิดทุกมิติทางการศึกษา คราวที่แล้วเราได้พูดคุยกับอาจารย์มณเฑียร บุญตัน สมาชิกวุฒิสภาคนแรกและคนเดียวของประเทศที่เป็นผู้พิการทางสายตา อะไรที่ทำให้กลายอาจารย์กลายเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคม
ผมว่าการเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมของผมเป็นต้นกำเนิดของทุกเรื่องฮะ
ครับ
ผมเนี่ยถูกพักการเรียนตั้งแต่อยู่ป.3 เพราะร่วมเคลื่อนไหวกับศิษย์เก่า
อาจารย์เคลื่อนไหวเรื่องอะไรตอนป .3
เคลื่อนไหวเรื่อง ความไม่ยุติธรรมในโรงเรียนประจำที่ผมอยู่คือเราไม่สามารถคิดนอกกรอบได้ไงฮะ
ครับ
แล้วเราก็จะต้องทำตาม pattern ทำตามสิ่งที่ถูกโปรแกรมมาแล้วเนี่ย
วันนี้ เราจะมาคุยกับชายผู้นี้กันต่อ แต่เรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยดีกว่านะครับ ผมเพิ่งทราบว่าอาจารย์สนใจดนตรีด้วยไปเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีใช่ไหมครับ
ครับคือผมเนี่ย สนใจเรื่อง ปรัชญานะฮะจริงๆแล้วสนใจความดีความงามความจริงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนเรียนมช.ก็เรียนมนุษยศาสตร์เรียนเอก วรรณคดีอังกฤษแล้วก็โทปรัชญา ทีนี้เนี่ยมันมีพื้นฐานทางด้านการเล่นดนตรีอยู่บ้างจริงๆก็เป็นพื้นฐานแบบมวยวัดไม่ได้ร่ำเรียนอะไรที่แบบ
อืมครับ
ฝีมือไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรแต่ว่าเมื่อไปเรียนในมหาวิทยาลัยแล้วเราเริ่มสนใจเรื่องนามธรรม เรื่องความงามเรื่องความลับทางธรรมชาติแล้วดนตรีเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าใจนามธรรมเหล่านั้นได้ก็อาศัยดนตรีเป็นตัวผ่านให้ได้เรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้น
ความดีความงามความจริงเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับการศึกษา
เพราะว่ามันเป็นสุดยอดของความลับทางธรรมชาติที่ควรจะได้รับการเปิดเผยฮะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนควรจะสามารถเข้าถึงแล้วก็ได้รับประโยชน์จากทั้ง3สิ่งนี้ส่วนจะได้มากน้อยขนาดไหนนั่นก็แล้วแต่ ความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่ามันไม่ควรจะเป็น เรื่องเฉพาะเป็นความรู้เฉพาะที่จะต้องกันไว้สำหรับ คนบางคนคนบางกลุ่มเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาที่มุ่งให้คนได้เข้าถึง ความดีความงามความจริงแล้วสามารถที่จะ พัฒนา กรอบความคิดความเข้าใจของตนเองเนี่ย ใน3สิ่งนี้ได้เนี่ยนะฮะ ผมว่าจะเป็นการศึกษาที่วิเศษ นะครับคือสุดยอดของศาสตร์ทุกศาสตร์สุดยอดของสาขาวิชาทุกสาขาวิชาเนี่ย ถ้าเข้าใจ หรืออย่างน้อยที่สุดมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องความดีความงามความจริง ได้ บ้างเนี่ย ผมว่าก็จะเป็นการศึกษาที่ดี
เอาละเราจะมาพูดถึงเรื่องการศึกษาคนพิการแล้ว
นะครับ ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็เป็นผู้หนึ่งที่ต่อสู้เรื่องนี้และดูแลเรื่องนี้
ครับ
ครับก็อยากจะคุยเรื่องการศึกษาเพื่อคนพิการ แล้วก็มาตรงกันที่ว่า อาจารย์ก็มีความคิดว่าคนพิการเขาอยากจะเรียนแบบไหน ก็ให้เขาได้เรียนแบบนั้นโดยเอางบไปอยู่ที่เขา
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษาเพื่อคนพิการเนี่ยมันเป็นบทสะท้อนถึงการศึกษาทั่วไปในสังคมด้วยเพราะว่าความพิการเนี่ยมันสะท้อนความหลากหลายของปัจเจกบุคคลมาก
ครับ
แล้วมันหลากหลายแบบสุดโต่งเพราะฉะนั้นถ้าการจัดการศึกษา สำหรับคนพิการเนี่ยจัดไว้ดีแล้วแล้วก็ ลองเอาไปสะท้อนกลับไปหาการศึกษากระแสหลักดูนะฮะ
ครับ
มันจะตรงกับสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าจัดการศึกษาแบบตายเลยฮะ
อืม
ทำไม่ได้เลยเพราะคนพิการต่างกันมาก ระดับ IQ ก็ต่างกัน ความสามารถในการเรียนรู้ต่างกันความบกพร่องในแต่ละ อวัยวะของร่างกายก็ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ IEP
ครับ
แค่นี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการศึกษาทั่วไป
IDP นี่ย่อมาจากอะไรฮะ
Individualized Education Program
ครับ
นะฮะ Individualized Education Program ก็คือเป็นแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล
ครับ
นะหมายถึงว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเส้นทางการจัดการศึกษาเลยของเขา นะฮะว่าเขาจะต้องเรียนไปในรูปแบบใดซึ่งจะต้องมีการประเมินเฉพาะบุคคล ครู ผู้เรียน ผู้ปกครอง ผู้เชี่ยวชาญ นะฮะคนในชุมชนแวดล้อมมาร่วมกันประเมินแล้วว่าเด็กคนนี้เนี่ย จะต้องมีแผนการจัดการศึกษาอย่างไร
เฉพาะ เด็กลักษณะเด็ก
ใช่ครับ ครับ
และอะไรล่ะ ทางด้าน
ข้อจำกัด
ข้อจำกัดต่างๆของเด็ก
ความถนัด ความถนัดความต้องการอยู่ในนั้นหมดฮะต้องมาประเมินร่วมกันหมด IEP เนี่ยน่าจะเอาไปใช้กับการศึกษาสำหรับเด็กทั่วไปเลยทุกคน
ครับ
นะของคนพิการเนี่ยใช้มาหลายปีแล้วฮะ
ครับ
นะครับเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาพิเศษ นะฮะเป็นทฤษฎีการศึกษาพิเศษเลย
ครับ
นะฮะซึ่งผมคิดว่าไอ้นี่แหละถ้าเราเอาการศึกษาสำหรับคนพิการเนี่ยเป็นแม่แบบนะฮะ ลองดูนะฮะ เป็นการศึกษาที่ยอมรับความหลากหลาย นะฮะแล้วก็ยึด เด็กแต่ละคนเป็นสำคัญ
ครับ
เป็นสำคัญเลยฮะอันเนี้ยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะทำยังไงให้การศึกษาระบบใหญ่เนี่ย มันรองรับความต้องการ ที่หลากหลายของเด็กทุกคน ที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า inclusive education education ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้อง กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซองยี่ห้อเดียวกันหมด
ครับ
บางคนไปเข้าใจอย่างนั้นนะฮะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
inclusive education ก็คือการศึกษาที่มัน ตอบสนอง ความต้องการที่หลากหลายของคน มากที่สุด นะฮะไม่กีดกันไม่เลือกปฏิบัติต่อคนไม่ว่าเขาจะมีความแตกต่างหลากหลายบกพร่องจำกัดขนาดไหนก็ตาม นะมัน มันเป็นการศึกษาแบบอุดมคตินะที่จะรองรับความหลากหลาย อันนี้ก็เหมือนกัน ผมคิดว่าถ้าระบบการศึกษาระบบใหญ่ของเราเนี่ย มีอุดมการณ์ไปสู่การศึกษาที่เรียกว่าเป็น inclusive education เนี่ย มันก็ จะกลายเป็นการศึกษาที่ไม่ตึงตัวจนเกินไป
อืม
แล้วเมื่อเอามาพิจารณาที่แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลเนี่ย
ครับ
ถ้ามองใหญ่ก็มองแบบ inclusive มองแบบบูรณาการ ถ้ามองย่อยก็คือมองที่เฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งสองอย่างนี้ไม่ขัดกัน นะอันนี้ไม่ขัดกันนะครับอันนี้อยู่ในพรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ ซึ่งพวกเราทั้งนักเคลื่อนไหวทางสังคมก็ดี นักการศึกษาก็ดี ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆกันนะครับ
ครับ
ก็ช่วยกันต่อสู้ เรื่องนี้มาจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จในปี 2551 ในช่วงสนชนะมีพระราชบัญญัติฉบับนี้ออกมา แล้วผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์มหาศาล ถ้าเราจะลองเอาอันเนี้ยมาเป็น โมเดลสำหรับการนำเสนอ สมมุติว่าเราจะนำเสนอพระราชบัญญัติการศึกษาทางเลือกสมมุตินะฮะ
ครับ
หรือว่าพระราชบัญญัติการจัดการศึกษา แบบบูรณาการ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ก็อาจจะนำเอาหลักที่ผมเรียนไปแล้วเนี่ยว่าทำยังไงที่สิ่งแวดล้อมทางการศึกษาเนี่ยมันจะไม่กีดกันไม่กดดันไม่บีบคั้นคน
ไม่จำกัดเป็นรูปแบบเดียว
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็เปิดช่องให้แต่ละบุคคลเนี่ยเขามีแผนการจัดการศึกษาเฉพาะของเขาได้
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
โอ้อันนี้น่าก้าวหน้ามากนะฮะผมไม่ได้เรียนรู้มาก่อนเลย
แล้วก็เรื่องระบบคูปองระบบอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ
ครับ
งบประมาณจะต้องเป็นงบประมาณที่ไปโดยตรง และโรงเรียนจะได้รับอานิสงส์ คือถ้าโรงเรียนคุณจัดการศึกษาแล้วตอบสนองความต้องการ ตอบสนองความจำเป็น ตอบสนองความถนัดข้อจำกัดของเด็กได้เนี่ย คนก็จะมาเรียนโรงเรียนคุณเอง แต่ขอให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพของเขามีความสุข มันก็จะตามความสามารถของเขา
ตามความสามารถของเขา ครับ
นะฮะอันนี้บรรยากาศนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น นะแทน
ในหมู่คนพิการ
ใช่ครับ
แหมผมเสียดายพวกเด็กพิการพวกเด็กที่ไม่พิการไม่ได้รับบรรยากาศอย่างนี้
การศึกษาสำหรับคนพิการในเมืองไทยเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการศึกษาที่จำกัดมากนะฮะ
อืม
เดิมทีก็คือไม่มีการศึกษาเลยก็ เลี้ยงกันไปตามมีไปเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก่อนหน้านี้แล้วพอมีการศึกษาปุ๊บเนี่ย ก็เรียนได้เฉพาะในโรงเรียนสำหรับคนพิการ หมายถึงว่าเป็นโรงเรียนเฉพาะเพราะเขาไม่เชื่อว่า จะไปเรียนร่วมกับคนอื่นได้อันนี้ก็คือเป็นการศึกษาที่จำกัด
ครับ
นะฮะ แต่ว่าอานิสงส์ของโรงเรียนเฉพาะเนี่ยมันกลายมาเป็นหนึ่งในความหลากหลายในการต่อมา คือโรงเรียนเฉพาะในยุคแรกเนี่ย อาจจะถูกมองว่ามันเป็นการขังเรียน
ครับ
นะก็คือไม่มีโอกาสไปเห็นเดือนเห็นตะวันจะต้องเรียนกันอยู่ในเฉพาะกับพวกเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ในหมู่คนตาบอดก็เรียนกับคนตาบอด
เท่านั้นครับ
คนหูหนวกก็เรียนกับคนหูหนวก
ครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีนะฮะแต่ต่อมานี้ก็มีความ มีกระแสจากทางตะวันตกเข้ามาก็คือออกไปเรียนร่วมกับคนทั่วไป ก็คือคนที่หัวดีหน่อยคนที่มีการเรียนดีหน่อยเนี่ย ก็จะถูกคัดกรองแล้วก็เอาไปเรียนในโรงเรียนทั่วไปโรงเรียนปกติ
ครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในยุคนั้นนะครับหมายถึงว่าคุณจะไปเรียนกับเด็กทั่วไปคุณต้องเกรด3 ขึ้นนะ
อืม ครับ
เอาคนที่ตกไม่ตกแหล่ไปเรียนก็ไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือเป็นข้อจำกัดที่เราสร้างให้กับเด็กเพราะฉะนั้นคนที่จบโรงเรียนสอนคนตาบอดแล้วไปเรียนร่วมไม่ได้ก็ bye bye ไปขายหวยไปเล่นดนตรีไป อะไรก็ตามเรื่องตามราวกันไป
หรือไปขอทาน
ครับ
อ่า
ก็หนีไม่พ้นวัฏจักรนั้นทีนี้ปรากฏว่ามันในระหว่างที่เรามีข้อจำกัดเนี่ยมันก็มีอานิสงส์ ก็คือโรงเรียนอานิสงส์ของโรงเรียนเฉพาะเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยได้ฝึกการช่วยเหลือตนเอง
ครับ
เพราะว่าตอนอยู่กับพ่อแม่พ่อแม่ไม่เคยสอนให้ช่วยตนเองในสังคมไทย
ครับ
พ่อแม่ทำให้หมดพอมาอยู่โรงเรียนประจำอยู่โรงเรียนเฉพาะเนี่ยกลายเป็นว่าเด็กเหล่านี้ซักผ้าเป็นรีดผ้าเป็นหุงหาอาหารได้ กลายเป็นประโยชน์ของโรงเรียน
มีความแกร่งอยู่ร่วมกับเพื่อนเด็กๆที่หลากหลายมาจากครอบครัวที่หลากหลาย
เฉพาะ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมรดกของโรงเรียนเฉพาะซึ่งถูกมองในแง่ร้ายตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ทีนี้พอไปเรียนโรงเรียนเรียนร่วมปุ๊บเนี่ย เด็กที่เรียนเก่ง ก็ไปถึงมหาวิทยาลัย
ครับ
ก็สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่หลากหลายที่ตนเองไม่เคยพบมาก่อนได้ นะฮะอันนั้นคือยุคกลางก็คือ แพ้คัดออกใครเรียนไหวเรียนไปจบขนาดไหนแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนรัฐบาลไม่มีนโยบายสนับสนุนโดยตรง นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับพอมาถึงอีกยุคหนึ่งก็คือว่า จะทำยังไงที่ให้ทุกคนที่อยากเรียนได้เรียน
ครับ
นะฮะ แล้วก็ พยายามที่จะเอาเด็กเนี่ยออกจากโรงเรียนเฉพาะไปสู่โรงเรียนกระแสหลักที่เรียกว่า mainstream ให้หมดเลย
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการขั้นที่3ซึ่งเป็นวิวัฒนาการที่ทั้งดีและไม่ดี ดีก็คือปริมาณนักเรียนเข้าสู่ระบบโรงเรียนมากขึ้น แต่ไม่ดีก็คือว่า เด็กเนี่ย ไม่ได้ถูกคาดหวังที่จะให้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งอีกต่อไป
ครับ
ขอแค่เพียงว่าได้ไปมี การสังคมประกิจกับเด็กทั่วไปก็พอแล้ว
หมายความว่าไงฮะสังคมประกิจ
ก็คือมี socialization ได้ไปมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับเด็กทั่วไปก็พอแล้ว นะฮะ
อืม
ก็ปรากฏว่าเราก็จะมีปัญหาเด็กที่ เรียนได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็จะต้องเรียนอยู่ในสังคมในโรงเรียนเรียนร่วมทั่วไปเนี่ย
ครับ
ก็อุ้มกันไปจนกระทั่งจบม.6 นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปเผชิญโชคชะตากันเอาเองก็มี
อืม
นะครับแล้วรัฐบาลก็เริ่มเข้ามา support ให้บริการสนับสนุน
หนุนการเงิน
การเงินมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นผมถือว่าเป็นยุคที่3ซึ่งก็ประมาณ 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสเหล่านี้เยอะขึ้น สิ่งที่ดีก็คือเราเพิ่มจำนวนคนที่เข้าไปสู่ระบบการศึกษา สิ่งที่ไม่ดีก็คือเราละเสียซึ่งจุดแข็งตั้งแต่ดั้งเดิมของโรงเรียนเฉพาะที่เราฝึกให้เด็กเนี่ย มีความเข้มแข็งสามารถที่จะดูแลตนเองได้ ปรากฏว่าเรามีเด็กที่ออกจากโรงเรียนกลางคันเนี่ยเยอะนะฮะ
ครับ
เพราะว่าเขาเรียนไม่ไหว
ครับ
เขาไม่มีพื้น นะทีนี้เรามาสู่ยุคที่4ก็คือยุคของการที่ มองเด็กเป็นสำคัญจริงๆไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่ในโรงเรียนเฉพาะ ไม่ว่าคุณจะเรียนอยู่ในโรงเรียนทั่วไป ความต้องการความถนัดความสนใจของเด็กสนุนเนี่ยโดยวิธีการต่างๆรวมทั้งคูปองรวมทั้งแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล รวมทั้งสื่อเทคโนโลยี รวมทั้งครูสอนเสริม
อืม
รวมทั้งอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องเข้า มาช่วยให้เด็กสามารถที่จะเรียนได้อย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ
นี่หมายถึงคนเด็กพิการ
ใช่ครับ
ครับ
ฮะอันนี้แหละคือมันรวมอยู่ในพระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการปี51เนี่ย
ครับ
นะผมถือว่าเป็นยุคที่4ก็คือ เป็นยุค ที่เราเรียกว่าเป็นสังคมฐานสิทธิ นะฮะเป็นการศึกษาเป็นสิทธิของบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ใช่เวทนาอาจารย์ใช้คำนี้บ่อย
ใช่ครับ ฮะสังคมฐานสิทธิไม่ใช่เป็นเวทนานิยม
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเฉพาะก็เป็นโรงเรียนทางเลือก ไม่ใช่เป็นโรงเรียนขังเหมือนสมัยก่อน แต่ก็ไม่ใช่เป็นโรงเรียนเหลือเดนเหมือนสมัยกลาง
ครับ
แต่เป็นโรงเรียนทางเลือกถ้าเขาคิด
ที่มีคุณภาพ
ถูกต้องครับแล้วก็จะต้องแข่งขันกันว่าโรงเรียนเฉพาะคุณจะให้อะไร
ครับ
ที่มีคุณค่ากับเด็กคุณจะเป็นที่เตรียมความพร้อมใช่ไหมสำหรับก่อนที่จะเด็กจะไปเรียนร่วมเพราะว่าคุณไม่สามารถเปิดสอนจนถึงมหาวิทยาลัยอยู่แล้วอย่างมากก็ม.ต้นโรงเรียนเฉพาะนะฮะ
ครับ ครับ
นะคุณจะเป็นโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมให้เด็กเนี่ย มีจิตใจที่ดีมีความสามารถในการดูแลตนเองใช่ไหม หรือคุณจะเป็นโรงเรียนกึ่งสาธิต ที่โรงเรียนทั่วไปไม่มี บางคนอาจจะเรียนร่วมบางวิชาแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนเฉพาะบางวิชาเช่นคณิตศาสตร์ โรงเรียนทั่วไปนี่ยังไม่สามารถสอนคณิตศาสตร์ให้เด็กตาบอดได้อย่างมีประสิทธิภาพก็ไปเรียนโรงเรียนเฉพาะได้
ครับ
ไม่เห็นน่าเกลียดอะไรเลย
อืม
นะก็คือเข้าเข้าออกระหว่างสถานศึกษาก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายอะไรแต่ขอให้เด็กได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพของเขามีความสุข มันก็จะตามความสามารถของเขา
ตามความสามารถของเขา ครับ
นะฮะอันนี้บรรยากาศนี้มันกำลัง จะเกิดขึ้น นะแทน
ในหมู่คนพิการ
ใช่ครับ
ในผมเสียดายพวกเด็กพิการพวกเด็กที่ไม่พิการไม่ได้รับบรรยากาศอย่างนี้
ฮะ
ครับเชิญอาจารย์
ครับแล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งที่เป็นมรดกของพรบฉบับนี้ก็คือศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ อันนี้คำนี้พอจะคุ้นเคยนะฮะในมาตรา 12 ของพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยศูนย์การเรียน
ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งจนถึงบัดนี้เนี่ยกระทรวงศึกษาก็ยังไม่มีกฎกระทรวง ที่เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์การเรียน
ครับ
ที่สามารถจะเปิดโดยผู้ปกครองรวมตัวกันเองก็ได้ชุมชนรวมตัวกันเอง องค์กรศาสนา NGO
ครับ
นะฮะก็จะตั้งศูนย์การเรียนกันได้ เผอิญเราก็เอาแนวคิดนี้มาแล้วก็เราเห็นว่าโรงเรียนเฉพาะความพิการเนี่ยมันก็ตั้งยากนะเพราะว่ามันต้องใช้เงินมหาศาล
ครับ
โรงเรียนศึกษาพิเศษหรือโรงเรียนเฉพาะความพิการของรัฐก็ตั้งยากเพราะว่าไปติดอยู่กับกฎระเบียบต้อง20ไร่ต้อง อาคารขนาดไหนขึ้นไป
อันนี้เป็นกฎของกระทรวงศึกษาถ้าจะตั้งโรงเรียนต้องมี20ไร่
ฮะ ใช่
ก็มีเศรษฐีเท่านั้นที่ตั้งได้
ฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมีทางเลือกที่เราเรียกว่าศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ
ครับ ครับ
ซึ่งตึกแถว2ห้องก็ตั้งได้
ครับ
ขอแต่เพียงว่าแถวๆนั้นมัน มีวัดไหม มีสนามเด็กเล่นให้
ทำไม
เด็กไหม
ต้องมีวัด
ก็คือเราจะได้ไปใช้พื้นที่กับเขาร่วมด้วยไงฮะ
อ๋อ
เราจะได้ไปใช้ บรรยากาศในการเรียน มีโรงเรียนอยู่แถวๆนั้นไหม มีมหาวิทยาลัยอยู่แถวนั้นไหมมีวัดอยู่แถวนั้นไหม
อืมใช่ ครับ
มีสนามเด็กเล่นอยู่แถวนั้นไหมไอ้ตัวที่ตั้งของศูนย์การเรียนก็เป็นแค่ ออฟฟิศเป็นที่จัดการเรียนการสอนในบางเวลา
คือการเชื่อมในการศึกษาจะได้เชื่อมกับชุมชนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับก็คือห้องแถวห้องเดียวก็ตั้งได้
ครับ
นะฮะ นี่แหละฮะอยู่ในกฎหมายพรบการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ
โอ้อันนี้น่าสนใจมากคนธรรมดาก็น่าจะได้รับอานิสงส์อันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็
เนี่ยแล้วผมก็คิดว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ไอ้มาตรา 12 ของพรบการจัดการพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ย
ครับ
เป็นรูปธรรมขึ้นมาได้
ครับ
นะศูนย์การเรียนทั่วไปนี่ก็จะได้เกิดขึ้นได้บ้าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับเป็นการสรุปย่อของพรบการศึกษาสำหรับคนพิการ
ครับ
แล้วก็เป็นวิวัฒนาการนะฮะ
ซึ่งก้าวหน้ามากกว่าพระบัญญัติการศึกษาสำหรับคนทั่วไป
ก็อันนั้นก็ยังกาลเวลาคงจะเป็นบทพิสูจน์ต่อไปนะฮะครับครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชม คือมุมมองของชายผู้ที่ไม่ยอมให้ความพิการมาพรากความสามารถไปได้ ชายผู้ฝ่าฟัน และต่อสู้กับอุปสรรคนานา เพื่ออนาคตทางการศึกษาของคนไทยทุกคน คนดีศรีสภาของเรา อาจารย์มณเฑียรบุญตันครับ แล้วพบกับกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทยได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ